ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมลอง craft ไปดูทุกคน เนี่ยทุกคนมัน craft ได้เลยนะ
เซนครับ Official
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ทีในเกมนะครับทุกคนตบมือ นะทุกคนเนาะคือวันนี้ทีไปเจอ mod หนึ่งมาทุกคนเป็น mod เสื้อผ้าทุกคนเป็นแบบชุดเกราะเพชรอก iron อะไรไม่ใช่ไหมคนแต่นี่มันเป็นบล็อกที่เราสามารถหาได้ตามธรรมชาติและหาง่ายมากๆบางอย่างนะ <laughs> นะครับผมซึ่งวันนี้บล็อกแรกที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยคือบล็อกดินทุกคนอันแน่คิดเลยในใจเอ๊ะพี่ทีมโกกเวลาบล็อกดินเอาทำชุดได้ไง mod ทุกคนนะครับอย่าไปหาทำทุกคนครับผมโดยที่วิธีการ craft เนี่ยก็คือ โอเคครับทุกคนมาเลยทุกคนหาโต๊ะ craft มานะครับผมซึ่งวิธีการ craft เนี่ยเราก็จะเอาดินในกล่องเนี่ยนะครับนี่ทุกคน craft เหมือนแบบอกธรรมดาเลยอ๋อนี่มันเต็มอันทดนี่ทุกคนแล้วเราก็จะได้มาทุกคนมันขึ้นมากี่อันทุกคนแต่ชุดมันก็ไม่ได้แย่มันก็เท่ทุกคนเท่ไหมมันก็ได้อยู่ทุกคนใช่ปะซึ่งมันขึ้นมาประมาณ4เกราะนะทุกคนคนคิดว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับนี่ทุกคนเรามีสนามประลองเล็กๆให้เรานะครับผมโดยที่ผมใช้ creeper เนี่ยลองระเบิดดูนะครับเพื่อความทนทานแล้วก็ลองให้ซอมบี้ตีว่าแบบความถึกทนนะครับแล้วก็ pig ซอมบี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาลองกับ creeper ก่อนแล้วกันนะทุกคน มาทุกคนตูมไม่ช่วยเฮียอะไรเลย โอ้แต่เกราะมันก็ลดไม่เยอะนะทุกคนมันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่นะหรือมันแบบเจอชุบฟึบมันเข้ามาดิ อ๋อมันอาจจะใกล้ไปทุกคนเมื่อกี้นะแต่นี่มันก็หามาไกลแล้วก็รอดนะทุกคนแต่ก็ความถึกมันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะทุกคนมันเป็นดินอะเนาะทุกคนเอาเพชรซอมบี้บ้างเอาสัก ไอ้จิ๋วมึงเนี่ยสัก5ตัวทุกคนอะ เริ่ม เฮ้อ อันนี้ผมกากทุกคน โอเคทุกคนนั้นเรามาต่อไปทุกคนเป็นบล็อกไม้ที่แปรรูปแล้วทุกคนเฟี้ยวปะเอาบล็อกไม้มาทำได้ยุคเนี้ยซึ่งวิธีการ craft เนี่ยก็เหมือนอันนี้เลยเหมือนกับชุดเกราะธรรมดาเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยทุกคนขึ้นมาถึง6เกราะเลยนะโคตรดีอ่ะอันเดิมเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ creeper ระเบิดดูทุกคนเอาใกล้ๆใกล้ๆกันใกล้ๆใกล้ๆก็เหมือนว่าจะไม่รอดนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองมาเป็นไกลๆกันดูทุกคนอันนี้ไกลๆเลยนะ หายไปประมาณ4หัวใจเนาะแต่ก็แบบถึกอยู่นะแค่แตกก็แบบค่อย craft ใหม่ก็ได้เพราะมันหาง่ายทุกคน เฮ้ยถึกใช้ได้เลยอีกสักทีสักทีอีกสักทีทุกคนอีกสักที อุ้ย ทุกคนก็เหลือประมาณ2หัวใจครึ่งก็ยังโอเคนะนั่นเดี๋ยวผมลองเอา pig ซอมบี้ดูนี่กี่ตัววะสัก3ตัวทุกคนเลือดไม่เต็มอ่ะเอาปะเอาปะมึงเอาเปล่ามาดิมา งั้นเดี๋ยวเรามาเป็นพวกซอมบี้ธรรมดาทุกคน อ่ะสัก3ตัว มาดิมาดิ มาดิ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 กูนี่จะตายแล้วนี่เฮ้ยได้เหล็กมาด้วยทุกคนก็ชุดเกราะเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ไม้ไปแล้วทุกคนอันนี้เรามาเป็นหินบ้างนะครับทุกคนซึ่งหินก็ครับเหมือนนั้นเมื่อกี้เลยแบบเด๊ะๆเลยมันก็เด๊ะๆนะแต่นี้มันเป็นหินหายากขึ้นไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ไม้ในการลงไปขุดหินข้างล่างแต่ก็ขึ้นมา6อันเท่ากับอันเมื่อกี้เลยทุกคนแต่มันอยู่ที่ความทนทานนะทุกคนเราลองมาดูมึงมาดิเฮ้ยลืมไประเบิดก่อนรอบแรก ตู้มโอเคมันว่าจะไม่มีอันไหนรอดเลยทุกคนเพราะมันก็ขนาดนั้นอะใครจะรอดวะอ่ะเราลองมาไกลๆกันบ้างอย่าไปไกล อันนี้เอ้ยแต่นี่มันดีกว่านะคนลดไปประมาณ3หัวใจครึ่งนะหายไป ประมาณ3หัวใจ3หัวใจครึ่งทุกคนซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะทนทานกว่าไม้ทุกคนแต่ก็ไม่มากทุกคนครึ่งหัวใจเอง เราลองมานี่ดู อันนี้ผมจะตั้งใจละ ผมกากทุกคนอันเนี้ยไม่ใช่หรอก <laughs> ลองตัวนี้ดูผมไล่ซอมบี้ตีดูทุกคนก็ตีเข้าอยู่นะแต่แบบตัวว่ามันจะถึกกว่าไม้ทุกคนโอ้ยปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไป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 โอเคทุกคนอันต่อไปก็จะเป็นขนแกะทุกคนซึ่งผมเอาขนแกะที่เก่งที่สุดในโลกมาก็คือขนแกะสีชมพูทุกคน นี่น่ารักใช่ไหมล่ะแต่ผมรู้สึกว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ที่มันไม่เหมือนกันนะทุกคนเห็นปะเห็นไหมแต่แบบค่าพลังมันก็ต่างกันไม่เยอะรู้สึกว่าอันขนแกะเนี่ยจะเท่ากับดินเลยนะครับก็คือ4อันเนาะแต่ผมว่ามันน่าจะเละเลยอะรอบเนี้ยผมลองใกล้ๆกันบุ้ม แตกครับผมไม่รอดอยู่แล้วนะเอ้ยแต่ความทนทานเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกอันเนี่ยที่ใช้แบบไม่ว่าจะเป็นดินไม้หรืออะไรเนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานทุกคนดูดิถ้าแบบใช้ทำงานทำเหมืองลงเหมืองธรรมดาเนี่ยผมว่าสบายอ่ะลอง2ตัวทุกคนอ่ะ ลดทีละ2หัวใจครึ่งแล้วทุกคน อ่ะผมจะไม่ตายผมจะไม่ตายทุกคนผมจะไม่ตาย สักที่ไหนกันอะไร โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ลองมาเป็นพวกซอมบี้นะครับว่ากี่ทีจะตายนะครับผมมา
1 2 3 4 5 6 7 8
9ประมาณ9ทีทุกคนตายนะครับตีประมาณ9ทีทุกคนแต่มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเป็นชุดเกราะแนวนุ่มนวลนะทุกคนไปกันต่อเลยทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอันนี้ทุกคนเป็นชุดเกราะกระจกทุกคนนะครับผมก็คาเหมือนอันที่แล้วเลยเอ้ยแต่นี้ทุกคนล่องหนไอ้เชี่ยอย่างเฟี้ยวทุกคนเฟี้ยวมากอันนี้เฟี้ยวมากจริงๆดูดิเฮ้ยแต่มันจะบางหรือเปล่าวะเฮ้ยแต่ทุกคนอันนี้ขึ้นมาน้อยมากนะครับอันนี้ขึ้นมาแค่2เกราะเอง2อันเองทุกคนมันน้อยนะลองดูทุกคนอ่ะลองใกล้ๆ creeper มันจะเห็นไหมวะ เฮ้ยเอา ผมก็ว่าแม่งมองไม่เห็นนะ ผมลองไปอยู่ไกลๆดูบ้างไปไกลไปไกล โหนี่หายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประมาณ5หัวใจประมาณ4หัวใจถึง5หัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาซอมบี้ pigman มาอุ้ยเดี๋ยวเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็ม เลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มโอ้โห โอ้ยเกือบแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองกับซอมบี้ธรรมดาดูนะครับ เริ่ม ปั๊บ อุ้ยแต่ยังไงมันก็ยังมองเห็นเราทุกคน4 5 6 7 8 9 10เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันถึกกว่าวะหรือผมนับผิดวะ10ทีตายทุกคนแต่มันเขาได้จะถึกกว่าขนแกะนะแต่มันแค่2อันเองอะผมมั่ววะช่างมันไปกันต่อโอเคทุกคนซึ่งอันนี้เป็นอันที่ผมคิดว่ามันต้องเสกมาเล่นนะครับก็คือแบบเล่นชิวๆอะไรเงี้ยก็คือ command block ทุกคนก็ craft เหมือนทุกอันเลยทุกคน craft แบบ craft ธรรมดามากนะถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมลอง craft ไปดูทุกคนเนี่ยทุกคนมัน craft ได้เลยนะมันก็ใส่ได้เหมือนแบบอันนี้เลยเห็นไหมมันใส่ได้เหมือนกันอุ้ยแต่ทุกคนแต่นี้ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคนเฮ้ยเท่นะดูดิมันแบบมันเหมือนตัวในดราก้อนบอลสักตัวทุกคน <laughs> เรื่องแบบชุดมันเท่เฟี้ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูทุกคนมาทุกคนมาลองกันจาก creeper เลยเอาใกล้ๆเลยละกันผมว่าตัวเนี้ยน่าจะไม่ตาย มึงอยากตายเหรอเนี่ยกูถามจริง โอ้ my god ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองมาแบบ ตัวชิบหาย ประมาณหายไปหนึ่งหัวใจนะทุกคน เฮ้ยลดไปประมาณ2นะครับเมื่อกี้ลดไปประมาณ2นะที่ผมนับได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะถึกนะแต่ไม่สามารถเราคงไม่ไปหาของมาครับเป็น command block ใช่ปะใครจะคำว่าไอ้บ้าเอ้ยทุกคนอันต่อไปผมจะลองเอาเป็นซอมบี้ pigman ดูนะครับ เลือดกูไม่เต็มอีกแล้วอันแดกที่แม่งเลยแล้วกัน อร่อยโอเคทุกคนมาเริ่มนับมาทุกคนรับแบบจริงจังนะ1
2 3 4 5 6
8อุ้ยทุกคน เกาะ8ที8ตีพ่อมึง8ทีแตกทุกคนแต่มันแบบมันค่อนข้างจะถึกนะแต่ทำไม8ทีมันแตกวะ ผมก็งง หรือว่าผมตีมันด้วยวะน่าจะเกี่ยวนะทุกคนอ่ะเรามาลองซอมบี้ธรรมดาดูนะทุกคน เอาแบบโดนลุมอ่ะเอามาดิอ่ะโดนลุมอ่ะแบบโดนลุมอ่ะโดนลุม
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8
19ประมาณ 19-20 ทีทุกคนซึ่งโอ้โห ถึกหน้า 19-20 ทีเนี่ย โอ้โห นะทุกคนก็แบบเป็นเกาะที่ค่อนข้างจะถึกนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมมารีวิว mod หรือมาเล่น mod ที่แบบ น่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบที่ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。